สปอยยาวมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันสามสิบ พลังผลปีศาจที่ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นแต่มันต้องแลกมาด้วยความเสี่ยงที่อาจจะต้องตายสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะเป็นสปอยยาวของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันสามสิบ แน่นอนแหละครับว่าตอนนี้นะครับเด็ดเลยนะครับเพราะมีเกี่ยวกับเรื่องพลังผลปีศาจด้วยความสนุกความมันนั้นจัดเต็มแน่นอนแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณโอเคเพื่อไม่เสียเวลาไปรับชมความสนุกความมันกันเลยดีกว่าโดยเริ่มตอนของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันสามสิบ โดยจะเป็นห้องปริศนาห้องหนึ่งนะครับในตัวปราสาทโอนิงะชิมะจะเป็นนะครับทางด้านของเดรกและอาภูนะครับทำตัวลับๆล่อๆนะครับโดยการที่ทั้งสองคนนี้นะครับแอบมาตกลงบางสิ่งบางอย่างนะครับเพื่อไม่ให้ใครรู้นะครับข้อตกลงของทั้งสองคนโดยดูเหมือนว่าเจ้าอาภูนั้นนะครับมันจะมีความมั่นใจนะครับโดยมันสงสัยแหละครับว่าทางด้านของเดรกนั้นจะต้องเป็นสายลับนะครับหรือว่า spy กับทหารเรือแน่นอนแต่อาภูนั้นนะครับก็หาแคร์ไม่นะครับโดยเขาก็บอกเลยแหละครับว่าถึงรู้ไปในตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้สำคัญอะไรแล้วเพราะดูเหมือนว่าปัญหาจริงๆในตอนนี้ก็คือเขานั้นอยากจะฆ่าไคโดหรือเปล่าอาภูจึงเสนอไปแหละครับว่าให้เดรกนั้นเข้าร่วมกลุ่มกับเขานะครับ feel แบบพันธมิตรกันประมาณนี้นะครับเพราะว่าหากใครนั้นเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะอาภูนั้นนะครับก็จะได้ประโยชน์นะครับจากฝั่งนั้นนะครับ feel แบบนกสองหัวซึ่งเราจะเห็นนะครับเป็นหน้าคู่นะครับของการ์ตูนวันพีซนะครับเราจะเห็นว่าอาภูกับเดรกนั้นนะครับเบื้องหลังของเขานั้นนะครับจะมีนะครับ number ทั้งสามตนนะครับก็คือ number หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองแล้วก็หมายเลขสามนะครับโดยกำลังเมาแอนะครับกำลังกินดื่มกันอยู่ซึ่งก็จะมีการเปิดเผยชื่อของ number ด้วยนะครับหมายเลขหนึ่งชื่ออินบีหมายเลขสองชื่อฟูกุหมายเลขสามนะครับชื่อซันคิซึ่งว่ากันว่าทั้งสามตนนี้นะครับมีความเป็นปีศาจนะครับแล้วก็แข็งแกร่งนะครับกว่า number ตนอื่นนะครับที่เคยเจอมาก่อนหน้านี้โดยในตอนนี้นะครับเดรกนั้นก็ยังสงสัยในตัวของอาภูอยู่โดยเดรกถามอาภูเลยครับว่านี่อาภูแกคิดว่าฉันเนี่ยยังจะเชื่อใจแกอีกหรอไงอาภูนะครับก็เลยตอบกลับไปแบบตรงๆจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ควรมีใครเนี่ยมาเชื่อใจกันทั้งนั้นแหละที่ฉันเนี่ยยื่นข้อเสนอนี้ให้กับแกเนี่ยเพราะว่าพวกเราทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันมีประโยชน์ด้วยกันยังไงล่ะเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับบริเวณนะครับเชื่อมระหว่างชั้นหนึ่งชั้นสองนะครับของตัวปราสาทโอนิงะชิมะนะครับดูเหมือนว่าอุซปนามิทามัสสปีดกาเซลแมนแล้วก็เฮมเลตนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยกำลังวิ่งหนีลงไปนะครับจากชั้นสองลงไปชั้นหนึ่งนะครับเพื่อหนีไฟที่กำลังลุกไหม้อยู่ในตอนนี้แต่ในระหว่างที่ลงไปนั่นเองนะครับพวกเขานั้นได้ยินเสียงคนกรีดร้องอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะครับซึ่งดูเหมือนว่าสาเหตุที่กรีดร้องด้วยความหวาดกลัวเนื่องจากว่าเจอปีศาจหรือสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวตนหนึ่งจึงทำให้นามิกับอุซปทั้งสองคนนะครับจึงพร้อมที่จะต่อสู้นะครับกับสัตว์ประหลาดตัวนั้นแต่ปรากฏว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นเลยก็คือ เป็นคีเนมอนนะครับที่วิ่งมานะครับซึ่งเราจะเห็นเพียงแค่ช่วงล่างของคีเนมอนเท่านั้นนะครับซึ่งกำลังวิ่งตามนะครับคนที่กำลังร้องอยู่นะครับ feel แบบกลัวคีเนมอนนะครับที่มีแต่ช่วงล่างเท่านั้นนะครับแต่สามารถวิ่งได้อูซบเห็นแบบนั้นนะครับจึงรีบวิ่งเข้าไปนะครับจับขาคีเนมอนเพื่อทำการหยุดคีเนมอนนะครับไม่ให้วิ่งไล่ล่าคนอื่นแบบนี้อูซบนะครับจึงรีบถามในทันทีนี่นายกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยว่าแต่ว่านายเนี่ยเป็นคีเนมอนหรือเปล่าข้าน้อยเนี่ยตามหาพันธมิตรของข้าน้อยอยู่อูซบนะครับจึงตอบกลับไปในทันทีก็ฉันยังไงล่ะพันธมิตรของนายแต่อูซบสังเกตได้แหละครับว่าทางด้านของคีเนมอนในตอนนี้นะครับเลือดของเขาเนี่ยไหลไม่หยุดเลยนะครับเสียเลือดมากอูซบจึงถามคีเนมอนเลยแหละครับว่าโอเคหรือเปล่าไหวหรือเปล่านะครับแต่นามิบอกอูซบแหละครับว่าถามไปก็เท่านั้นเนื่องจากว่าคีเนมอนนั้นนะครับไม่ได้ยินนะครับเพราะว่าในตอนนี้หูนะครับไม่ได้อยู่ตรงนี้นามินะครับจึงมาที่ขาของคีเนมอนและวาดสัญลักษณ์นะครับของพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวแห่งการปฏิวัตินะครับซึ่งจะเป็นสัญลักษณ์นะครับของพวกกบฏนะครับที่ทำไว้ก่อนหน้านี้จึงทำให้นะครับคีเนมอนก็เลยรู้ได้ทันทีแหละครับว่านามินั้นนะครับเป็นพันธมิตรของตนและเล่าเหตุการณ์ให้เกิดขึ้นแหละครับว่าทำไมกันนะครับเขานั้นถึงอยู่ในสภาพนี้อูซบนะครับเมื่อเห็นแบบนั้นนะครับจึงตัดสินใจที่เขานั้นจะช่วยคีเนมอนโดยการปีนไปบนตัวของแฮมเล็ตนะครับโดยมัดตัวคีเนมอนเอาไว้นะครับกับตัวของแฮมเล็ตและไปหาอีกส่วนหนึ่งของร่างกายของคีเนมอนนะครับโดยคีเนมอนก็บอกเลยแหละครับว่าร่างกายของเขาอีกฝั่งหนึ่งน่ะน่าจะอยู่บริเวณห้องใต้หลังคานะครับตรงหอคอยฝั่งซ้ายจึงทำให้นะครับพวกของอูซบนั้นจึงรีบไปนะครับเพื่อต้องการช่วยเหลือนะครับทางด้านของคีเนมอนให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้และเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับณสถานที่นะครับที่ร่างกายของคีเนมอนนั้นนะครับถูกไคโดแทงโดยคีเนมอนในตอนนี้นะครับก็คือถูกตัดครึ่งไปและเขานั้นนะครับนอนจมกองเลือดนะครับคู่กับคีคูนะครับแล้วก็เจ้าคันจูโร่นะครับอยู่บริเวณเดียวกันซึ่งคีเนมอนนะครับก็ตกใจสุดๆเลยที่ถึงแม้นะครับร่างกายของเขานั้นจะขาดครึ่งนะครับแต่ปรากฏว่านะครับเขานั้นยังไม่ตายแต่คีเนมอนนะครับก็คิดแหละครับว่าอาจจะเป็นเพราะนะครับการที่ลอนั้นเคยแยกชิ้นส่วนของตนเองก่อนหน้านี้นะครับบางทีแล้วการแยกครั้งนั้นเนี่ยการเชื่อมต่อเนี่ยอาจจะยังไม่ดีพอจึงทำให้นะครับเขาจึงรอดมาได้นะครับแบบโคตรน่าเหลือเชื่อเลยนะครับและในตอนนี้เขาพยายามจะช่วยเหลือคีคูนะครับให้รอดชีวิตแต่ปรากฏว่านะครับอยู่ดีๆแมลงสื่อสารนะครับก็ดังขึ้นนะครับโดยเป็นการติดต่อมาของโอโรจิซึ่งคีเนมอนนะครับจำได้ว่านั่นคือเสียงของเจ้าโอโรจิซึ่งคันจูโร่นั้นนะครับที่ใกล้ตายนะครับรับคำสั่งสุดท้ายนะครับก่อนที่เขาจะตายนะครับจากเจ้าโอโรจิโดยเจ้าโอโรจินั้นสั่งการนะครับให้คันจูโร่นั้นนะครับทำบางสิ่งบางอย่างนะครับเพื่อบรรพบุรุษเป็นครั้งสุดท้ายโดยสั่งให้วาดรูปปีศาจออกมานะครับเพื่อทำการล้างแค้นให้ตระกูลคุโรซึมิโดยคันจูโร่นั้นนะครับทำการวาดรูปนะครับเป็นรูปสุดท้ายก่อนที่เขาจะตายโดยรูปภาพสุดท้ายนี้นะครับเป็นความโกรธแค้นนะครับของตระกูลคุโรซึมิและจะทำให้ปราสาทแห่งนี้นะครับวอดวายลงไปซะนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือเป็นสิ่งสุดท้ายนะครับที่ตระกูลคุโรซึมินั้นจะทำให้ทุกคนได้ดูนะครับโดยจะมีปีศาจออกมานะครับเป็นปีศาจตนหนึ่งชื่อคาเซนโบ ซึ่งก่อนที่คันจูโร่นั้นนะครับจะล้มลงไปเขาสามารถสร้างปีศาจเพลิงขึ้นมาได้นะครับโดยจะเหมือนกับคันจูโร่นะครับตอนสมัยหนุ่มกว่านี้นะครับตอนย้อนอดีตกลับไปโดยปีศาจตนนี้นะครับหากไปที่ไหนแล้วก็ที่นั่นนั้นนะครับจะถูกเผาไหม้ไปหมดเลยนะครับแล้วลูกน้องของไคโดนั้นจึงพยายามหนีห่างนะครับปีศาจตนนี้นะครับเพราะว่าไม่อยากจะถูกเผาไหม้ซึ่งในตอนนี้นะครับประกาศเนี่ยก็ถูกประกาศไปทั่วเกาะโอนิงะชิมะแล้วและตัดไปที่โมโนสุเกะในตอนนี้นะครับโดยเขานั้นสามารถสร้างเมฆเพลิงมาได้แล้วแต่สร้างได้นะครับเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับซึ่งในตอนนี้ก็ตัดไปที่นครหลวงบุปผาก็ยังฉลองกันอยู่นะครับสถานการณ์ก็ค่อนข้างจะย่ำแย่เลยซึ่งตัดไปที่ตัวปราสาทนะครับเราจะเห็นว่าโรบินบลูคนะครับร่วมต่อสู้กันนะครับไม่ว่าจะเป็นเผ่ามิงนะครับมัลโกอิโซคาวามัสึนะครับก็ช่วยกันสู้นะครับซึ่งในตอนนี้ ซี พี ศูนย์ ที่แอบเข้ามาอยู่ก่อนหน้านี้นะครับก็ไม่ได้อยู่ที่ห้องรับแขกแล้วนะครับโดยพวกเขานั้นนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับกำลังไปที่ไหนส่วนซันจิกับโซโลนั้นก็กำลังต่อสู้นะครับกับคู่ต่อสู้ของตนเองอยู่ส่วนโอโรจิในตอนนี้นะครับมันกำลังนั่งหัวเราะนะครับอยู่ในสถานที่ปริศนาสถานที่หนึ่งโดยโอโรจิขำนะครับกับพันธมิตรนะครับของโคซึกินะครับก็คือพันธมิตรของซามูไรนะครับเพราะเขารู้ดีว่าไคโดนั้นนะครับมีคลังอาวุธขนาดใหญ่เนี่ยอยู่เบื้องหลังอยู่นะครับซึ่งอาวุธพวกนี้เนี่ยเขานั้นนะครับก็มีส่วนในการสร้างด้วยเขาจึงพยายามนะครับจะปลุกอาวุธนี้ขึ้นมาโดย feel แบบว่าจะทำให้อาวุธพวกนี้ระเบิดนะครับก็คือแบบว่าเขาไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเขาไม่สนใจหรอกนะครับสงครามเกี่ยวกับโจรสลัดเขานั้นทำเพื่อการแก้แค้นเท่านั้นซึ่งในระหว่างนั้นเองเราเห็นว่ายามาโตะนั้นนะครับพยายามจะวิ่งไปที่คลังอาวุธของทางด้านไคโดนะครับลูกน้องของไคโดนั้นพยายามจะหยุดยามาโตะเอาไว้แต่ก็ไม่สามารถทำได้ซึ่งเราจะเห็นนะครับเป็นยามาโตะนั้นกำลังวิ่งผ่านนะครับหัวกะโหลกนะครับและกำลังวิ่งลงไปชั้นใต้ดินและอยู่ดีๆยามาโตะเธอเห็นแล้วครับว่ากำแพงปราสาทนั้นระเบิดออกมานะครับด้วยพลังที่รุนแรงเธอได้ยินเสียงใครบางคนกำลังร้องอยู่ซึ่งแรงระเบิดนี้นะครับก็มาจากบิ๊กมัมนั่นเองนะครับโดยคิดนั้นนะครับพยายามจะดีดตัวเองออกจากแรงระเบิดนั้นนะครับพร้อมกับเหล็กขนาดยักษ์ของเขานะครับซึ่งบิ๊กมัมในตอนนี้นะครับพยายามจะตามตัวเพื่อจะจัดการคิดนะครับโดยทำการขี่โพมิทิอุสและใช้ดาบนโปเลียนนั้นนะครับประสานกับเฮรานะครับในการโจมตีเข้าใส่คิดแต่ก่อนอื่นเลยนะครับมันมีการย้อนอดีตเล็กน้อยนะครับระหว่างคู่นี้ด้วยคิดนั้นนะครับทำการถามลอแหละครับว่าพลังของลอนั้นตื่นขึ้นแล้วหรือยังลอก็ตอบกลับไปตรงๆเลยแหละครับว่ามันตื่นแล้วนะครับแต่ว่าเขานั้นนะครับยังไม่สามารถใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับหรือว่ายังไม่ชินกับพลังนี้แต่หากถ้าเขาจะใช้พลังนี้แล้วก็นะครับจะต้องใช้นะครับตอนที่มันจำเป็นสุดๆแล้วก็เสี่ยงตายสุดๆเพราะพลังที่ตื่นขึ้นนั้นนะครับใช้พลังงานเยอะเกินไปนะครับมันจะเป็นทางเลือกสุดท้ายของลอเลยถ้าจะใช้พลังนี้ซึ่งคิดนะครับก็ตอบด้วยเช่นกันนะครับว่าเขาก็มีพลังผลปีศาจที่ตื่นแล้วด้วยเช่นกันนะครับแต่หากถ้าเขานั้นนะครับไม่สามารถเอาชนะบิ๊กมัมได้นะครับเขาก็เลยบอกให้ลอนั้นนะครับร่วมมือกับเขานะครับในการใช้พลังที่ตื่นแล้วนี่แหละเป็นไม้ตายสุดท้ายในการต่อสู้กับบิ๊กมัมโดยเหตุการณ์ตัดมาที่ปัจจุบันแล้วนะครับบิ๊กมัมนั้นนะครับกำลังจัดการคิดนะครับโดยการจะฆ่าคิดลงไปลอนะครับจึงใช้ท่าคลูม โดยท่าครูมนี้นะครับจะเป็นท่าที่มันเล็กไปกว่าท่ารูมนะครับโดยสามารถใช้ได้เพียงแค่มือเดียวเลยด้วยซ้ำนะครับโดยจะเป็นท่าที่ใช้ท่ากับแอนนาทิเซียนะครับโดยการเคลือบดาบด้วยครูมที่สร้างก่อนหน้านะครับโดยเขาว้าไปที่ด้านหลังของบิ๊กมัมและทำการแทงด้านหลังของบิ๊กมัมนะครับอย่างเต็มแรงโดยท่าครูมนี้สามารถทำลายอวัยวะภายในนะครับของทางด้านบิ๊กมัมได้โดยจะเป็นท่าช็อควิวโดยลอนั้นนะครับส่งคลื่นไฟฟ้าของตนเองนะครับไปทั่วร่างของบิ๊กมัมบิ๊กมัมนั้นนะครับกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดนะครับเลือดและควันนั้นออกจากปากของบิ๊กมัมนะครับเล่นเอาเหล่าโคมมี่นะครับต่างช็อกกันเลยนะครับที่บิ๊กมัมนั้นนะครับเจ็บปวดขนาดนี้บิ๊กมัมเบนเป้าหมายในการต่อสู้นะครับมาที่ลอและเธอนั้นโกรธแบบสุดๆคิดเห็นจังหวะนี้นะครับจึงจัดการบิ๊กมัมด้วยเช่นกันนะครับโดยการที่คิดนั้นสร้างบิ๊กมัมนะครับให้กลายเป็นแม่เหล็กขนาดยักษ์ซึ่งอันนี้เป็นพลังจากผลปีศาจที่ตื่นขึ้นของเขานะครับสามารถทำให้บิ๊กมัมนั้นเป็นแม่เหล็กขนาดยักษ์ได้โดยในตอนนี้นโปเลียนนะครับตัวติดกับหัวบิ๊กมัมจากแรงแม่เหล็กรวมทั้งอาวุธโลหะของทุกคนที่อยู่บริเวณนั้นนะครับก็ได้รับแรงแม่เหล็กด้วยจึงทำให้เธอนั้นนะครับไม่ได้แค่ดึงอาวุธโลหะได้เท่านั้นแต่เธอนั้นยังดึงทุกอย่างที่เป็นโลหะได้ด้วยซึ่งคิดนั้นนะครับก็ขอให้ลอนั้นนะครับพยายามพาตนเนี่ยหนีไปจากที่นี่ทีนะครับและคิดนั้นนะครับก็ใช้ท่าพังแคสของตนเองโจมตีเข้าใส่บิ๊กมัมนะครับเราจะเห็นเลยแหละครับว่าจะเป็นโลหะรอบๆนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับแท่งเหล็กหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แหลมคมเข้าไปนะครับทิ่มแทงแล้วก็บดในตัวของบิ๊กมัมนะครับด้วยแรงระเบิดที่รุนแรงและอาคารตรงนั้นนะครับก็ถล่มลงนะครับด้วยความที่ว่าเสียเหล็กนะครับของบริเวณนั้นไปหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นการจบไปนะครับด้วยความดุเดือดเลยนะครับว่าสรุปแล้วบิ๊กมัมจะรอดชีวิตหรือเปล่ากับการโจมตีที่โคตรรุนแรงครั้งนี้ของทางด้านคิดเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสปอยยาวมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันสามสิบ นะครับบอกเลยแหละครับว่าเดือดแน่นอนนะครับมีคนทั้งไม่ตายจริงอีกทั้งไม้เด็ดนะครับพลังผลปีศาจที่ตื่นขึ้นนะครับของลอกับคิดนะครับเรียกได้ว่าพวกนี้มีไม้เด็ดแอบซ่อนอยู่นี่หว่านะครับก็รอดูเลยแหละครับว่าลูฟี่นั้นนะครับหากมีพลังผลปีศาจที่ตื่นนะครับเหมือนทั้งสองคนจะโหดเทพเมฆคิงคิงแค่ไหนและเดี๋ยวเราจะทำคลิปเกี่ยวกับประเด็นนี้กันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับหากใครที่ยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวรอตัวเต็มนะครับน่าจะมาเสาร์เช้านะครับอันนั้นเนี่ยก็คงจะได้เห็นเลยแหละครับว่าแต่ละตัวละครทำอะไรนะครับยังไงบ้างนะครับหรือว่ารายละเอียดที่มันปลีกย่อยมากกว่านี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ